ครับสวัสดีนะครับสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องหนองแสง ชาเนล นะพี่น้องเนาะนะครับมาเจอมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับมื้อนี้นะครับเป็นชุดสรุปเป็นมือสรุปกันแล้วกันเนาะแนวฝากพี่ต่อน้องฝากกับ เอฟ ซี แฟนช่องนะครับ <coughs> ว้ายพี่น้องไอ <laughs> ขออภัยหลาย แนบเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับด้วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยเนาะพี่น้องเนาะกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนจะไม่ได้พลาดคลิปดีๆนะครับ อากา มาเป็นชุดสรุปกันแล้วกันสำหรับมื้อนี้นะพี่น้องเนาะนำมาฝากพี่ฝากน้องฝากกับ เอฟ ซี แฟนช่องคือเก่าเหมือนเดิม นะครับ <coughs> ใส่เวลาบรุนด้วยพี่น้อง นะครับมาชุดแรกนะครับชุดแรกชุดแรกชุดแรกนะครับ สรุปให้ เอฟ ซี แฟนช่องได้เบิ่งกันได้ชมกันแล้วกันนะครับมาเร็วนะครับ มาเร็วนะครับมาเร็วงวดนี้นะครับ มาเร็วนะครับมาเร็วก็คือ ชุดสามตัวก็คือสามศูนย์หนึ่ง นะครับศูนย์หนึ่งศูนย์สองสองหนึ่งนะครับ มาเร็วใบที่สองก็คือที่ยิงเป็นใบแรกนะพี่น้องเนาะตัวนี้เป็นใบแรก ใบแรกหนึ่ง มาหนึ่งวิ่งหนึ่งมาหนึ่งให้หนึ่งสามมานะครับอันนี้ใบที่สองเลยพี่น้องเด้อนะครับก็ฝากพี่ตอนน้องฝากกับ เอ ซี แฟนช่องได้พิจารณานะครับในงวด ที่จะถึงคือมืออื่นในวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับซึ่งเป็น แนวทางนะครับเป็นการออกฉลากนะครับที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ต่อไปเป็นวิ่งสายทหารครับวิ่งสายทหารนะครับวิ่งสายทหารครับเป็นใบแรก นะครับใบแรก นะครับใบแรกใบแรกนะครับก็มาที่ <coughs> มาที่เจ็ดนะครับวิ่งเจ็ดนะครับเจ็ดสิบล้านนะครับเจ็ดมาล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ ใบแรกนะครับใบที่สองนะพี่น้องขออนุญาตบริเขียนไว้นะครับ ใบที่สองนะครับ ใบที่สองนะเพิ่นว่านะครับใบสองสายทหารนะครับ วิ่งแปด สิบล้านแปดมาล้านเปอร์เซ็นต์นะครับขอให้โชคดีขอขอโชคดีจงเป็นของท่าน นะครับนี่คือใบที่สองด้วยพี่น้องด้วยนะครับชอบประจัดคัดกระพายพี่น้องมักตัวใดมักชุดใดนะครับอ่าโอเคนะครับผ่านไปนะครับผ่านไป อ่าไป อ่าต่อไปนะครับ นะครับต่อไปนะครับต่อไป เป็นแนวทางของหมาน้อยคอยรักนะครับแอดหมาน้อยคอยรักนะครับให้ไหนมาที่ ล่างสองหก สองเจ็ด สามหก สามเจ็ดหนักๆไปที่สองเจ็ดได้พี่น้องเด้อนะครับหมาน้อยคอยรักชุดล่างนะครับ หมาน้อยคอยรักนะครับจะเป็นชุดบนนะครับให้มาที่สองสามเจ็ด สองสามแปด สองสี่เจ็ด สองสี่แปด นะครับสรุป สามเจ็ด สามแปด สี่เจ็ด สี่แปดนะครับเป็นชุดบนเด้อพี่น้องเด้อแอดหมาน้อยคอยรักขอบคุณในไลน์กันแล้วกันนะครับ สำหรับเจ้าของข้อมูลแอดหมาน้อยคอยรักนะครับ นะครับต่อไปเป็นชุดตำไทยของ อาจารย์มะยมแดงนะครับแอดมะยมแดงนำโชคนะครับงวดนี้งวดวันที่หนึ่งเดือนเก้านะครับปีหกเจ็ดนะครับ ให้มาที่หกสาม หกศูนย์ สามเจ็ดแล้วก็ศูนย์เจ็ดนะครับชอบเป็นการส่วนตัวก็คือสามศูนย์นะครับ สำหรับสามตัวนะครับสามตัวให้มาที่ห้าสามศูนย์ สามสามศูนย์ เจ็ดสามศูนย์นะครับมะยมแดงนำโชคขอให้โชคดีกันแล้วกันนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลมะยมแดงนำโชคนะครับ ขอบคุณหลายๆนะครับขอบคุณ แอดมะยมแดงนะครับ ต่อไปนะฝันเป็นจริงนะครับชุด <coughs> สองตัวนะครับ ชุดสองตัวนะครับหนึ่งวันที่หนึ่งเดือนเก้าปีหกเจ็ดนะครับ ให้มาที่ เจ็ดแปดเอ้ยเจ็ดเก้าแปดเก้านะครับแล้วก็เก้าสองนะครับหน้ามาก็คือแปดเก้ากับเก้าสองนะครับ นี่คือแนวทางนะครับนี่คือแนวทางของงวดวันที่ หนึ่งเดือนเก้านะปีหกเจ็ดนะพี่น้องเนาะนะครับชอบกระจัดขัดกระพานได้พี่น้องเราแคปหน้าจอไว้ดูก็ได้นะครับอ่ะอ่าเป็นแนวทางเท่านั้นนะสำหรับ อ่ะ สำหรับนะครับสำหรับสำหรับสำหรับ แนวทางแต่ละอาจารย์แต่ละสำนักก็อ่า ก็ก็ก็ อ่าสำหรับแนวทางก็เป็นเพื่อเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับไม่การันตีว่าจะเข้าหรือจะหลุดเนาะพี่น้องเนาะนั่นพิจารณาด้วยครับเด้อใช้วิจารณญาณในการรับชมยังบ่บุพี่น้องลอตเตอรี่เพิ่นก็ได้ อ่าว่ายังกับพ่อจับพ่อหยิบได้ก็หยิบได้เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าลอตเตอรี่แต่ละงวดมีหลายรางวัลพี่น้องรางวัลที่ห้าก็ห้าร้อยรางวัลเลยเนาะพี่น้องเนาะ รางวัลที่สี่ก็เท่าไหร่ห้าสิบรางวัลแล้วรางวัลที่สามที่สองที่หนึ่งท้ายสองตัวสามตัวอีกพี่น้องเอ้ยเลขหน้าเลขท้ายเลขหลังมีหมดพี่น้องอ่าร่วมหลายร้อยรางวัลอยู่ว่าสะเถาะนะครับหลายร้อยรางวัลเนาะแต่ว่าใบฉลากอ่ะ มีสิทธิ์ถือหลายกันนะครับเอาว่ากันไปพี่น้องนะครับ จัดให้นะครับจัดให้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ฝันเป็นจริงนะครับก็ตามนี้นะพี่น้องเนาะเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้าสองนะครับหน้ามาก็คือแปดเก้ากับเก้าสองขอบคุณเจ้าของข้อมูลฝันเป็นจริงนะครับ อ่าต่อไปเป็นฝันเป็นจริงชุดสามตัวนะครับเก้าหนึ่งสามนะครับ อ่าจำแยกมาให้นะครับหนึ่งสามเก้าหนึ่งแล้วก็อ่าแล้วก็เก้าสามนะครับระวังสองหนึ่งประสานพนบาเอา เป็นแนวทางครับเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นแนวทางสำหรับเลือกซื้อสลากกินแบ่งของทางรัฐบาลนะครับ ใบฟ้าพารวยนะครับแอดใบฟ้าพารวยอาจารย์กรกาลสินธุ์นะครับอ่าหนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ วิ่งสองกับสามนะครับวิ่งสองกับสามเนาะให้มาที่แปดสองห้า แปดสองหก แปดสามห้า นะครับสองตัวให้มาที่สองสี่ สองห้า สองหก สามสี่ สามห้า สามหก <coughs> นะครับเอาก็คือแนวทางของอ่างวดนี้นะครับแอดใบฟ้าพารวยนะครับอาจารย์กรกาลสินธุ์นะครับขอบคุณเจ้าทหารใบแดงนะครับอ่ามีอีกใบหนึ่งที่พี่น้องผมหาบ่เห็นพี่น้องนะครับต้องขออภัยพี่น้องหลายๆนะครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวแต่หาหาเห็นจังไดก็อ่า จะนำมาให้เบิ่งอีกทีหนึงนะครับอ่าถ้าบ่ตรงกันเนาะนะครับ อ่าต่อไปนะครับเป็น อ่าอาจารย์ที่ไม่ออกนามนะครับเป็นวิ่งนะครับเลยชุดวิ่งสามตัวมาหนึ่งถึงสองตัวนะครับอ่าบอบอว่าสิเป็นบนหรือล่างบอว่าสิเป็นหลักหน่วยหรือหลักสิบ นะครับอ่าเก้า สามกับศูนย์นะครับอ่ะว่ากันไปพี่น้องนะครับ ชอบก็อ่าติดไปด้วยพี่น้องเด้อเป็นชุดติดเลขติดนะครับส่วนมากจะประมาณนับกันนะครับ ต่อไปขอบคุณหลายๆนะครับเจ้าของข้อมูลเนาะนะครับอาจารย์ที่ไม่ออกนามนะครับต่อไปเป็นชุดของอาจารย์สิงห์นะครับอาจารย์สิงห์ให้มาชุด ชุดอะไรล่ะ มาครบบนนะครับชุดบนชุดบนนะครับชุดบนครบบนก็คือศูนย์ หนึ่ง สอง หก เจ็ด แปดนะครับหลักร้อยศูนย์กับหนึ่ง นะครับจับชุดให้ที่สามตัวศูนย์ หก หนึ่งนะครับ สองตัวให้มาที่หก ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง หก ห้า หก เจ็ด หก แปดนะครับพี่น้องเน้นหลักหกเลยพี่น้องเนาะเน้นหลักหกนะครับ เน้นหลักหกของอาจารย์ สิงห์กระดากันนะครับงวดนี้นะครับพี่น้อง อาจารย์สิงห์นะครับเอาก็ว่ากันไปพี่น้องนะว่ากันไปนะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ อ่ะอ่ะพินชุดบนนะพี่น้องแล้วชุดบนหรือว่าจีบอชอบอ่าก็จัด
ของแถม ก็อยากแจกให้
อ่ามาครบบนนะครับมาครบบนศูนย์ หนึ่ง สอง หก เจ็ด แปดนะครับมาครบบนนะครับก็ อ่าจับไม้ก็ได้ได้พี่น้องแล้วถ้าว่าว่าชอบในในที่มันจัดให้มานะครับวิ่งหกกับหนึ่งนะครับเน้นไปที่หกเม็ดเดียวคือหกนะพี่น้องเนาะอันเน้นหนักๆก็คือหก หนึ่งนี่แหละนะครับชุดบนนะครับเอาว่ากันไปพี่น้องนะว่ากันไปเอาคือไปไม่ล่ะพี่น้องไหนล่ะ อีกชุดหนึ่งไปไหนเนาะบานเนาะ ชุดล่างไปใส่อะไรพี่น้องบานนี้ ชุดล่างของอาจารย์สิงห์อยู่ไหนเนาะบานเนาะสรุป เดี๋ยวได้พี่น้องเด้อ ขออนุญาตแป๊บหนึ่ง
ขนมกระจายค่าขนมน้อง
เอา อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งไปไหนเลยพี่น้อง
อันนี้เขาเอิ้นไปเอาไปยังแค่เขาไปเอา
อ่ะนะครับเดี๋ยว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  อีกอันหนึ่งเบิดพี่น้องนะครับอ่าชุด ชุดล่างของอาจารย์สิงห์ไม่เห็นนะครับชุดล่างไม่เห็นเลยนะครับ อยู่ใส่เนาะโอ้นี่ดินะครับ เออนี่นี่นี่พี่น้องโอ้ยมันติดอยู่เชียงสี่นะพี่น้องนะ มันมาติดอยู่ที่อื่นนะครับ เอาชุดล่างก่อนนะครับชุดล่างก่อนนะครับชุดล่างของอาจารย์สิงห์นะครับ อ่าชุดล่างก็คือมาครบล่างก็คือสี่ศูนย์สองแปดเก้านะครับอ่าวิ่งสี่กับสองเน้นไปที่สองนะครับหนักๆคือสี่สองศูนย์สองสองสองแล้วก็ สี่เก้าสองสองนี่เป็นเลขร่องนะครับเด้อสี่สองนี่เป็นเลขเด่นนะครับเอาว่ากันไปพี่น้องนะว่ากันไป นะครับชอบประจัดขัดกระพันนะครับ อ่าต่อไปนะครับต่อไปจะเป็นชุดของนะครับ ต่อไปจะเป็น ต่อไปจะเป็นชุดนะครับขอบคุณหลายครับขอบคุณอาจารย์สิงห์เนาะเจ้าของข้อมูลเนาะนะครับเจ้าของข้อมูล ต่อไปนะครับอ่า เป็นชุดสัญจรร้อยเอ็ดนะครับ ผู้ว่าจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเกิดเมื่อวันที่ยี่สิบหกนะครับพศสองห้าศูนย์เจ็ดนะครับอายุหกสิบปี เลขจวนผู้ว่าก็คือสองศูนย์แปดเก้านะครับลำดับที่ห้าสิบเจ็ดนะครับรหัสไปรษณีย์ก็คือสี่ห้า อันดับของจังหวัดคือยี่สิบสามนะครับทะเบียนรถหนึ่งเก้าหกแปดนะโอ้ยหนึ่งหกเก้าแปดนะครับ อ่ะพิจารณาเลยพี่น้องเด้อ ทางช่องของเราเสนอเพื่อความบันเทิงเสนอเพื่อเป็นแนวทาง เท่านั้นนะครับเอา ใช่แล้วพี่น้องผมก็คือจังบ่เห็นอยู่บางหัน โอ้มันมีสองชุดนะครับมาแล้วมาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้ว <laughs> นะครับใส่น้อที่ใส่น้อบัตรเนาะ เดี๋ยวได้พี่น้องเด้อ เออมาแล้วพี่น้องมาแล้วเนี่ยอีกใบหนึ่งนะครับรับเฉพาะสายทหาร นะครับรับเฉพาะสายทหารอันนี้มันเดือนอันนี้มันเดือนสิงหาคมพี่น้องโอ้ยขออภัยหลายพี่น้องอันนี้เดือนสิงหาคมด้วยครับเด้อขออภัยหลายโอ้ยมันอันนี้จังแมนพี่น้อง อันนี้มันจังใช่นะครับอันนี้บ่แมนได้พี่น้องบ่หันลงผิดนะครับอ่า เอาให้เบิ่งผิดพี่น้องของเดือนก่อนพี่น้องนะของเดือนก่อนเด้อพี่น้องเด้อขออภัยหลายนะครับของเดือนก่อนนะครับมันน่าปนกันอยู่พี่น้องหลงผมก็ได้นะครับ อ่ารับเฉพาะสายทหารนะครับ อ่าเป็นชุดรวยนะเพิ่นว่าเนาะหนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับสามศูนย์เจ็ด ห้าศูนย์เจ็ด เก้าศูนย์เจ็ดนะครับศูนย์ห้าศูนย์เจ็ด ห้าเจ็ด ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์เจ็ดห้านะครับอ่าท้ายสองตัวคือห้าหนึ่ง ห้าหก ห้าเก้าแล้วก็หนึ่งเก้านะสัญจรไม่มีเลขดับเด้อเพิ่นว่านะครับแต่ที่จริงก็มีสองใบอยู่พี่น้องใบหนึ่งผมหาบ่เห็นนะครับเดี๋ยวจะเอามาทดแทนอีกนะพี่น้องเนาะนะครับจะเอามาทดแทนให้ดูนะครับ นะครับอีกนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเจ๊คำนวณแม่นนะครับเป็นลำดับสุดท้ายของงวดนี้นะครับ เจ๊คำนวณแม่นนะครับให้มาที่ สูตรที่หนึ่ง ห้า แปด หนึ่งนะครับสูตรที่สอง ห้ากับหกอีกสูตรหนึ่งกับสี่กับสามในสูตรที่หนึ่งพี่น้องเนาะจับชุดให้ที่ห้า ห้า ห้า หก ห้า แปดเอ้ยแปด ห้าแล้วก็แปด หกนะครับหนึ่ง ห้า หนึ่ง หกนะครับ เจ๊คำนวณแม่นอีกสูตรหนึ่งนะครับก็คือสี่ ห้า สี่ หก สาม ห้า สาม หกนะครับเอาชอบชุดใดก็จัดได้พี่น้องเด้อนะครับชอบชุดใดก็จัดนะครับใจก็ผ่านนะครับทางช่องเราเสนอเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะไม่การันตีว่าจะเข้าหรือจะหลุดนะครับทางนี้ทางนั้นก็ใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อทางช่องของเราเสนอเพื่อความบันเทิงเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเรื่องการเลือกซื้อสลากสลากกินแบ่งของทางรัฐบาลเพิ่นนะครับบ่ได้การันตีว่าสิเข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ สิหลุด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างเป็นธรรมดานะพี่น้องเนาะช่องของเราไม่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ใส่วิจารณญาณในการรับชมกันแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆสำนักนะครับ ขอขอบพระคุณกันหลายๆกันแล้วกันนะครับสำหรับ ขอขอบพระคุณ เอฟ ซี แฟนช่องที่ติดตามตั้งแต่ต้นจนจบนะครับเนาะนะครับสำหรับ มืออื่นนี่ก็ขอวันที่หนึ่งกันยายนก็ขอให้ เอฟ ซี แฟนช่องโชคๆมันๆเฮงๆรวยๆกันแล้วกันนะครับเดี๋ยวจับเงินแสนเงินล้าน กันเมื่อสุขุสุขคนสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนไปพบกันคลิปหน้าคลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ เอานะครับขออนุญาตเพิ่มเติมนะครับขออนุญาตเพิ่มเติมนะว่าลงอัดคลิปไปแล้วนะครับแต่ว่า ในอยู่ในอีกเครื่องหนึ่งมันอยู่ในโทรศัพท์ที่ผมอัดคลิปนะครับ วิ่งเฉพาะสายรับเฉพาะสายทหารนะครับให้มาที่งวดวันที่หนึ่งเดือนกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ เลขท่านนะพี่น้องในใบที่สองนะครับใบที่สองนะครับใบหนึ่งนั่นหมายเต้นโดนพี่น้องแต่ว่าอันสีเขียว เป็นสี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 น้ำเงินของของหน่วยก่อนนะพี่น้องเบิ้งเบิ้งเบิ้งวันที่ดีๆเด้อพี่น้องเด้อให้ดูวันที่ดีๆนะเพราะว่าผมลงไปแล้วผมก็ บ่อยากตัดออกเนาะนี่จังได นะครับ กับบ่แน่ใจอาจจะตัดออกก็ได้นะครับ รับเฉพาะสายทหารนะครับ รับเฉพาะสายทหารมาที่หนึ่งเดือนเก้าปีหกเจ็ดนะครับเลขท่านเลขท่านใบที่สองนะพี่น้อง สองหนึ่งศูนย์นะครับเด่นบนก็คือห้าสี่ศูนย์ ห้าสี่สองนะครับห้าสี่หก อ่าสองตัวให้ที่สี่ศูนย์ สี่สอง สี่ห้า สี่หกนะครับเลขท่านเอ้ยเลขเด่นล่างนะครับเด่นล่าง หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสาม เก้าสอง เก้าสามนะครับอ่าผมผู้อ่านกับสับสนด้วยกันนะครับ หน้าลงทุนก็คือห้า ศูนย์ ห้าสี่ ห้าสี่ ห้าศูนย์ สี่ศูนย์ด้วยพี่น้องสี่ศูนย์กับหนึ่งศูนย์พี่น้องมันเขียนผิดพี่น้องที่กินหาสี่แต่ว่าที่จริงเป็นสี่ศูนย์นะครับก็เลยเขียนผิดอ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ ครบถ้วนบริบูรณ์จบบริบูรณ์บานนะครับครบถ้วนกระบวนความเนาะพี่น้องเนาะอ่ะคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ